ซึ่งผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชายแก่คนนั้นก็เลยต้อนรับแล้วก็บอกกับพวกเขาว่า อยู่ๆก็บอกกับสามีภรรยาคู่นี้เลยว่าแบบ พวกเรานะชอบแขกที่มาเยือนนะแต่ น่าเศร้าใจจังที่วันหนึ่งพวกเขาต้องจากไป และรู้ไหมหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพวกเราอีกแล้วลี้ลับกับเพื่อน
เอ๊ะ
วันนี้ทุกคนดูมีพร็อพดูมีอะไร แล้ววันนี้เป็นคลิปที่3แล้ว แน่นอนว่าคนเล่าไม่เหมือนเดิม แล้วใครจะเป็นคนเล่าใน EP นี้ รอบที่แล้วเกตแล้ว รอบที่2เป็นทิปแล้ว รอบที่3เป็นใคร ใคร ใครกันนะ
ใครเอ่ย
อืม
โอปอยครับ
เย้
อ๋อ
โอ
วันนี้ตาผม้เล่า
โอเควันนี้โอปอมีเรื่องเล่า วันนี้เรื่องที่โอปอจะมาเล่าให้ฟังคือเรื่องอะไร
ของเก๊เกี่ยวกับ อะไรนะ
ของเกสจะเกี่ยวกับแม่มด
อ๋อ
นี่ตำนานแม่มด
อ่าฝั่งอังกฤษถูกไหม
ใช่ใช่เป็นฝั่งอังกฤษ
ของเทป ของเทปคลิปล่าสุด
ของทิป ของทิปเป็นความเชื่อของจีนเกี่ยวกับเรื่องเส้นผม
ขายก่อนไหม
อ่า
ของกินอะ
ตอนนี้ก็เลยกล่าวว่าแบบ
เซฟด้วย
เออ ช่วงนี้สนใจในเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องของญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีสถานที่แบบอะไรที่แบบลึกลับอะไรอย่างนี้และแน่นอนทุกสถานที่ลึกลับมันต้องมีตำนานหรือเรื่องสยองขวัญแน่นอน
อืม
ผมจะมาทุกคนมารู้จักหมู่บ้านหนึ่งในพื้นที่ที่ห่างไกลในจังหวัดฟุกุโอกะในประเทศญี่ปุ่นครับมีชื่อว่าหมู่บ้านอินุนากิ หรือฉายาหมู่บ้านกินคน เป็นไงล่ะ
โอ้
คือแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วว่าเกี่ยวกับสุนัข ซึ่ง ชื่อหมู่บ้านมันมีตำนานเล่ามาว่า เกี่ยวกับเหตุการณ์น่าสลดเมื่อเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งซึ่งทุกๆคืนหมาตัวเนี้ย มันจะหอนเสียงดังน่ารำคาญจน เจ้าของอะรำคาญมันเลยจัดการ ฆ่าหมาตัวนั้นทิ้งใช่ แล้วพอรุ่งเช้า เจ้าของบ้านคนนั้นน่ะก็เพิ่งได้พบว่า คนในครอบครัวถูกฆ่าตายและสรุป การที่หมาตัวนั้นน่ะหอนหอนทั้งคืนทุกวันทุกคืนคือเป็นการเตือนว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน แต่เมื่อในเมื่อมีหมาตัวนั้นแล้วจึง ไอ้โจรที่เข้ามาในบ้านก็เลยจัดการสังหารคนในบ้าน ซึ่งค่อนข้างน่าสนุกทีเดียวจึงได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านสุนัขโหยหวนซึ่งแค่ชื่อที่มาของ หมู่บ้านนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วถูกไหมทุกคน
อือฮึ
แต่เรื่องที่ผมจะเล่ามากกว่าเนี้มันสยองแล้วก็หดหู่มากกว่านี้อีกว่า
อืม
ในช่วง ยุคคริสต์ศักราช1970หรือประมาณแบบว่า50ปีที่แล้วใช่ มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นที่หมู่บ้านนี้คือมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง คือกำลังขับรถข้ามจังหวัด แล้วเกิดเหตุรถขัดข้อง อ่าใช่ สามีภรรยาคู่นั้นก็เลยตัดสินใจ เดินเลาะเข้าไปในป่าเพื่อจะหาคนช่วยเหลือได้เพราะว่า ถนน เส้นนั้นค่อนข้างแบบ ไม่มีคนอยู่ไม่มีแม้กระทั่งแสงไฟและช่วงนั้นอ่ะ ใกล้จะมืดค่ำแล้วก็เลยตัดสินใจไปเข้าไปในป่า ซึ่ง สามีภรรยาคู่นี้ก็ได้ไปเจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่ สะอาดมากเหมือนอารมณ์เหมือนมีคนอยู่ แต่น่าแปลกคือมันไม่มีสัตว์ไม่มีผู้คนหรือไม่มีสัญญาณเลยที่แบบว่าเหมือนเป็นหมู่บ้านที่แบบค่อนข้างมีชีวิตชีวาเป็นหมู่บ้านเรียกว่าเป็นหมู่บ้านร้างเลยก็ว่าได้ ใช่
อืม
แล้วสามีภรรยาคนนี้ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะดูว่ามีคนอยู่ไหม และเขาก็ได้ไปเจอกับ ชายแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านมายืนต้อนรับเขาที่หน้าหมู่บ้านหน้าประตูหมู่บ้าน ใช่ซึ่งผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชายแก่คนนั้นก็เลยต้อนรับแล้วก็บอกกับพวกเขาว่า อยู่ๆก็บอกกับสามีภรรยาคู่นี้แล้วว่าแบบ พวกเรานี่ชอบแขกที่มาเยือนนะแต่ น่าเศร้าใจจังที่วันหนึ่งพวกเขาต้องจากไป และรู้ไหมหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ชายแก่คนนั้นเอาเคียวปาดที่คอสามีคนนั้นตายคาที่
เฮ้ย
อย่างนั้นเลย ไอ้ฝ่ายภรรยาที่แบบเห็นสามีโดนฟันที่คอก็ตกใจป่ะคือแบบพยายามจะวิ่งหนีแต่ไอ้ชายแก่คนเนี้ยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอะคว้าไว้ทัน แล้วก็จับทุ่มลงพื้นเลย แล้วฝ่ายของภรรยาก็สภาพเจ็บหนักก็คือแบบนอนชักกระเดกกระเดกที่พื้นอะ แล้วคือระหว่างที่ชายแก่คนนั้นแบบกำลังจะลากตัวเธอไปที่ไหนสักที่อะ นางก็เพิ่งสังเกตเห็นว่า ข้างๆตรงนั้นอ่ะเหมือนมีสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างที่แบบใหญ่ๆแล้วเหมือนทำจาก เหมือนวัสดุอะไรสักอย่างให้ทายเป็นแหละ
อืมสิ่งก่อสร้างเหรอ
ใช่
โลงศพเหรอสุสาน
บ้าน บ้านคนไม่รู้อ่ะ
เกพูดถูกมันเป็นบ้านคนแต่มันไม่ใช่บ้านคนธรรมดามันเหมือนเป็นกระท่อม รูปทรงเต็นท์ที่ทำจาก อืม กระดูกคน ทำจากกองกระดูกคน นั่นคือภาพสุดท้ายของภรรยา ผู้หญิงคนนั้นก่อนที่ ชายแก่จะซ้ำ เคียวลงไปที่ศพคือ ตายครับ
อืม
อุ๊ย
ออส
ขนลุกกว่าแม่มด <chuckles> ขนลุกกว่าแม่มดกูอีก <chuckles>
เนี่ย
ไม่คือมันขนลุกได้ตรงที่เรานึกภาพออกไงตอนแรกเรามองว่าเป็นบ้าน
อืมเป็นบ้าน
แล้วพอโอปอบอกว่าเป็นกระท่อมอะนึกภาพเป็นกระท่อมเหมือนโจมอินเดียแดงอะแล้วพอบอกว่าเป็นกระดูกคนเท่านั้นแหละ <chuckles>
ภาพสุดท้ายก่อนที่พญาหญิงสาวผู้นั้นจะจากไปก็คือ นางก็เพิ่งนึกได้ว่าการที่คนไม่มีคนในหมู่บ้าน ก็คือต้องเล่าว่าหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าห่างไกลความเจริญมาก คือแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตก็เข้าไม่ถึง คือซึ่งหมายว่าใครก็ตามที่ได้ผ่านอุโมงค์ นั้นเข้าไป จะไม่สามารถติดต่อใครไปได้เหมือนแบบว่าปิดตายอยู่ในนั้นเลย
อืม
ใช่และที่น่าแปลกกว่านั้นคือไอ้หมู่บ้านอินุนากิเนี่ย มันไม่มีอยู่ในแผนที่ มันเป็นที่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไกลปืนเที่ยงสุดๆอ่ะ ใช่ และเป็นตำนานมากคือ บางคนก็ลือว่าเป็นที่อยู่ของแก๊งยากุซ่าบางคนก็ลือว่าเป็นที่ที่แบบผีค่อนข้างดุหรือที่ที่แบบเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆหรือรวมถึงมีคนลือกันว่าแบบว่าตีสาม ตอนเวลาตีสามถ้าใครได้ผ่านเข้า ทางเข้าหมู่บ้านอุโมงค์หมู่บ้านนี้ จะได้ไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นนรก อ่า
โอ้ อิเซไกเลย
จริง
เกิดใหม่ทั้งที
หมู่บ้านนี้มัน
ก็โดน
ไกลเลยเหรอ
เฮี้ยน
<laughs> เกิดใหม่ทั้งทีก็โดนกินซะแล้ว
นิยายเรื่องหนึ่ง
โอเคบอส
อืม
แล้วพวกเองจำไอ้กระดูกที่ไอ้กระท่อมกระดูกที่เล่าได้ไหม
อืม
อืม
นั่นไอ้กระดูกที่กองมากมายนั่นคือศพของนักท่องเที่ยวหรือคนที่ลุกล้ำเข้ามาในบ้าน ที่โดนชาวบ้านในหมู่บ้านฆ่าตาย และนำมากองเป็นกระดูกเป็นอนุสรณ์สถานหรือมั้ง เอาไว้แบบเตือนคนที่แบบว่านักท่องเที่ยวว่าแบบอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ ไม่งั้นแบบตาย ใช่เดี๋ยวบอส
คือต้องเยอะขนาดไหนถึงเอามาสร้างเป็นบ้านได้อะ
ใช่มันเยอะมากและด้วยความแบบ เรื่องเล่าที่แบบว่าหนาหูพอสมควรแล้วก็แบบเรื่องของความอำมหิตของชาวบ้านสุดท้ายก็ได้ยินไปถึงรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นเห็นว่าเป็นอันตรายมาก ซึ่งไม่อยากให้ใครเข้าไปลุกล้ำในนั้นอีกไม่อยากให้ใครต้องแบบว่าตายอีกเก็ตปะ มันอันตรายถึงขั้นที่แบบว่า ไอ้อุโมงค์ที่เป็นทางเข้าเดียวของหมู่บ้านอะรัฐบาลอะสั่งให้เอาแท่งปูนอะเสาปูนหนาๆมาปิด ไม่ให้ใครได้เข้าไปอีกเลย ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรับรู้ว่า ยังมีผู้คนอยู่ในหมู่บ้านนั้นหรือไม่หรือว่าอะไรมีคนลือกันว่า คนในหมู่บ้านนั้นด้วยความที่ถูกปิดตายออกไปไหนไม่ได้ก็เลยฆ่ากินกันเองจนสุดท้ายก็ไม่เหลือใครในหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปเลย จนถึงตอนนี้เรื่องราวของหมู่บ้านอินุรากิมันก็ ยังเป็นความลับนะ ด้วยความที่มันไม่มีปรากฏในแมปเอาจริงๆคือสงสัยอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งแล้วหมู่บ้านอินุนากิเนี่ยไม่มีจริง แล้วเรื่องเล่านี่มันมาจากไหนล่ะ
ก็บางทีอาจจะมาจาก แบบอาจจะเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ไม่อยากให้คนนอกเข้าไปเขาก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาให้มันดูน่ากลัว คนมันก็เลยไม่อยากเข้าไปยุ่งในพื้นที่นั้นหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบเจ้าของที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในประเทศไทยเรามันก็มีเหมือนกันที่เจ้าของที่แต่งเรื่องขึ้นมาให้คนกลัวแล้วก็เขาก็ไม่อยากเขาก็แบบเออไม่ไปยุ่งกับพื้นที่นั้นเลย
แต่จำเป็นต้องแต่งให้มันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
อะไรอย่างนี้
เพราะดูจากเรื่องที่แต่งมานี่มันเหมือนจริงได้นะ
ก็ อาจจะ
คิดเหมือนเกดเลยเขาอาจจะ เราก็ไม่รู้ไงว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ว่าพอเราฟังมาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันอาจจะมีจริงหรือมันอาจจะไม่มีจริงซึ่งเราก็พิสูจน์ไม่ได้เออ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ
ก็ไม่มีใครพิสูจน์
คือแบบ
ใช่
อืม
ปกติก็ไม่กล้าออกไปเลยนะ
ตาย
แต่พออย่างนี้ไม่กล้าเข้าสถานที่แบบแปลกๆเลย
ตายแล้ว ไป บ้าบอ
มันน่ากลัว
ว่าคนกินบ้าบอคอแตก
<chuckles>
ก็จบไปแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องเล่าของผม บ้านอินุนากิหมู่บ้านกินคน เป็นไงน่ากลัวไหม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรใครจะเป็นคนเล่า อย่าลืมติดตามนะครับบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย